สวัสดีครับที่นี่คือ Yasothon Channel ครับ ขอเชิญเที่ยวงานจุดไฟตูมกาออกพรรษายโสธรนะครับประเพณีเก่าแก่แห่งเดียวในไทยของชาวบ้านทุ่งแต้ยโสธรวันที่ 9 และก็ 10 ตุลาคมนี้นะครับที่วัดบูรพาบ้านทุ่งแต้ตำบลทุ่งแต้อำเภอเมืองจังหวัดยโสธรนะครับวันที่ 9 ตุลาคมครับก็จะมีการแข่งขันร้องหมู่สรภัญญะนะครับชมการแสดงศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่นครับชมการแกะลายไฟตูมกาและความสวยงามของไฟตูมกาด้วยนะครับวันที่ 10 ตุลาคมครับช่วงเวลา 15 นาฬิกาชมขบวนแห่ต้นไฟตูมกาครับ 18 นาฬิกามีการประกวดธิดาตูมกา 19 นาฬิกา 9 นาทีนะครับพิธีตุ้มโฮมส่อนขวัญครับพิธีบูชาข้าวมานและก็พิธีเปิดงานโครงการสืบสานประเพณีออกพรรษาจุดไฟตูมกานะครับชมการฟ้อนเพลินใจไฟตูมกาครับชมการแสดงศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่นชมการแกะลายไฟตูมกาและความสวยงามของไฟตูมกาในงานนี้ด้วยนะครับก็ไปติดตามชมกันได้ไปร่วมไปเที่ยววันที่ 9 และก็ 10 ตุลาคมนี้ณวัดบูรพาบ้านทุ่งแต้ตำบลทุ่งแต้อำเภอเมืองจังหวัดยโสธรครับนี่คือจุดไฟตูมกาออกพรรษายโสธรครับ